เฮ้ย เฮ้ย
ใหญ่จัดเลยนะโลกว่า
โลกับสองโลเนาะ
หืม เราแสดง
ตอนนี้คือหาคันเบ็ดแล้ว
นั่น
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะปลานิล
เฮ้ยปลานิลก็บอกแล้วปลานิล
ปลานิลค่ะทุกคนปลานิลปลานิล
ก็บอกแล้วว่าเป็นปลานิล
พาอยู่ตรงนั้นมายืนดิ
ไม่ยืนยืนไม่ได้ยืนเห็นปลานิล นั่นนั่นปลานิลมาดูปลานิลปลานิล
ปลานิลปลานิลล่าสุด
ปลานิลอีกแล้วปลานิลอีกแล้ว
เฮ้ยหัวอุ้ยนั่นไงอยู่ตรงนู้นนั่นแหละเอ้ย
ปลานิลต้องปล่อยจมลงไปหน่อยนะครับ
อุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ปลานิลต้องปล่อยจมลงไปหน่อยนะครับ
หุยจะได้ไหมเนี่ย
ได้สิก็บอกแล้วมันไม่ใช่มันบอกแล้วเหมือนปลานิลเลย
มันไม่ยอมขึ้นนะมันอยู่ผิวๆน้ำแต่มันดำมากเลยเห็น
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาถ้าอย่างนี้ ก็บอกแล้วมันแปลกๆมันขึ้นมันไม่มันไม่มันไม่ใช่ปลาปลาตะเพียน ปลานิล ปลาปลานิล มาเฉยเลยปลานิล นั่นแหละ ที่ไม่เอาขึ้นเอาลงเพราะว่าอยากได้ปลานิลนะเนี่ยเผื่อมันค่อยๆวนมาช้ากว่าหางแดง
สวะเริ่มมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เฮ้ยตัวตัวใหญ่มากเลยตอนเมื่อกี้
อืม
โหตัวใหญ่มากเลยอะปลา
ช็อตและเด็กเบอร์ไม่ศูนย์เท่าไหร่ มันตับเลยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ปลานิลตัวนั้นหายไปไหนเลย
อืม
อุบัติเริ่มเลยนะ
เข้าในนี้เปล่า
ไม่แน่คอย
แอบในนี้เปล่า
คอยดู อุ้ยปลา นู่นไหมวะขาวๆนู่นไงใช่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 ปลานิลปลานิล
มาแล้วเว้ยแหมมันขึ้นเหนือน้ำเลยนะสัน
เดี๋ยว ต้องเกี่ยวสองเม็ดแล้วกันถ้างั้นเผื่อเขา เห็นอาหารเม็ดเยอะกว่าอาจจะกินกว่าก็ได้ เกี่ยวฮะ
เฮ้ย
ไปไหนละ หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปลานิลเปล่า
ไม่รู้ขึ้นแบบนูนเลยอ่ะสัน
ตรงนี้ต้องคอยดูดีๆ
ในสว่างเมื่อกี้ขึ้นนูนเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนหาตัวนี้ก่อน ผมจะลองปล่อยจมไปหน่อยนะครับเผื่อ ปลานิลเนี่ยมันคอยเก็บเศษอาหารข้างล่าง
เออก็ไปกินข้างล่างแน่เลยอ่ะ มาเหรอ อือหือ มาขึ้นหน้าเรือแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ผ่านไม่ยอมลอยน้ำถ้า ถ้าลอยแล้วมีสิทธิ์ลุ้นเลย นู่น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  สองเม็ดแล้วครับผมเคี่ยวสองเม็ดนะให้มันลอยเออสวย
เฮ้ยสันนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเกี่ยวหายไปสองเม็ดอยู่ เอ้ยเอ้ยจ้องไว้จ้องฉลาด
ผ่านเหรอ
ฉลาดจ้องขึ้นมาดูแล้วก็ลง
เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจะกินแล้วอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นหางแดง ฉลาดมากเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้ ผมลองปล่อยจมไปก่อน
อุ้ย เอาไม่ใช่ถุง
ฉลาดมากครับตัวนี้ฉลาดจริงๆยอมรับเลยนะครับผ่านเม็ดคู่เมื่อกี้เขาเหมือนว่าตังหงิดใจอยู่นะครับ ว่า มันคืออะไรทำไมถึงมีสองเม็ดคู่นะ เดี๋ยวก่อน ไอ้ตังหงิดตังหงิดอย่างเงี้ยแหละผมชอบ
จะเอาให้ได้ใช่ไหม
เอาไว้ได้
ถ้าไม่ได้นี่ทำไง ล่าให้ได้
มันคือเสือ เสือไม่มีวันสิ้นลาย
เอ้ย ของแท้เท่วะ
เราต้องมีเทคนิคของเราอยู่ ระแวงนักเราก็ต้องเจออย่างนี้ ขอแค่เจอแค่นั้นแหละ
เฮ้ย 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 ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอย่างนั้น สัน ปล่อยปลาไปก่อน
เอียงฝั่งนู้นเดี๋ยว
อยู่ว่าปลา
ไอ้โห
โห
โอ้ตัวเป็นโลเลย
คันเบ็ดอ่ะ เจ็บปะน่ะ เจ็บเปล่า
ไม่เจ็บ ข้าพเจ้าทำอะไรลงไปโอ้โหตัวเป็นโลเลย
สันทำไมสันไม่ใจเย็นๆนะใจหายหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
เฮ้ย ท่านผู้ชมเอ้ยใหญ่จัดเลยนะโลกว่า
โลเกือบสองโลเนาะ
หืม
โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบ็ดไปไหน
คันเบ็ดอ่ะ
เอ้ยไปไหนอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะตัวมันอยู่อ่ะมันลากเบ็ดไปมันอ่ะ
เอ้ยไม่เบ็ดมันหลุดไปแล้ว
หล่นไปข้างล่างเบ็ดหล่นไปข้างล่าง
ตกไหมล่ะ
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้มันคือการแสดง เราแสดง
ตอนนี้คือหาคันเบ็ดแล้ว
คันเบ็ดโอ้โหเสียดายมากเลยท่านผู้ชม
โหตัวใหญ่
ใหญ่จริง เสียดายมากเลยตอนนี้หาคันเบ็ดก่อน คันเบ็ดไปไหน
เบ็ดเซียนหายแล้วตอนนี้ แต่ว่าแกดูในคลิปมันหล่นไปข้างหน้านู่นน่ะมันพุ่งไปข้างหน้า
พุ่งไปไหนนะ
ข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้านู่นน่ะ ตอนทันหล่นลงไปอ่ะทัน มึงเมื่อกี้กูช็อกมากเลยอ่ะ ตอนนี้หัวมึงนิ่มไป
มันหลุดไปแล้วไงกะจะพุกไอ้ช้อนให้ทัน
มันรู้แล้วทันโอ้ยใจหายแบบ อึ้งอยู่ครับ แบบโอ้ย
เสียดายมากเลยบอกแล้วมันมันต้องมีโดน โดนเสืออย่างผม กี้นะ ถ้าไม่ห่วงว่ามันไม่สายมันสั้นนะผม เสียดายครับผู้ชม
ในตัวตัวมันใหญ่แล้วเบ็ดเรามันเล็ก
เบ็ดเบอร์ห้าเองครับผู้ชม
ถ้าอยู่ใกล้ๆข้างหน้าน่าจะได้เนอะ
แต่ตอนนี้เบ็ดหายไปใส
ไปไปหาเบ็ดก่อนตอนนี้
ผมก็เจอละ เล่นเหนื่อยเลย โอ้ย
เล่นตั้งหัวทิ่มไปเลยไง
คืนนี้ไม่นอนแล้วเนี่ย คืนนี้แต่จะไม่นอนคิดคิดทั้งคืนแน่เลยโอ้โหรุ่นนี้โยนคันเบ็ดทิ้งเลยรุ่นนี้เล่นอีกหน่อยนึง ท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละ ถ้าไม่ใช่การตกปลา
ไม่ใหม่เมื่อกี้เลยขอถามหน่อยนะคะ
ฮะ
เขารู้สึกตอนที่ช้อนทำไมถึงหัวทิ่มไปอย่างนั้น
ไม่
หรอ
เคยดูคลิปปรากฏแบบพี่บูลปะล่ะ ยืนหน่อยยืน เฮ้ยเฮ้ยระวัง
อ๋อเรือมันลื่น
นั่นแหละ เดี๋ยวมัน เอาชมมันมันคงไม่มีตัวเดียวหรอกผมบอกให้
อ่ะเอาให้ได้เอาให้ได้วันนี้จะได้นอนหลับ
จะได้นอนหลับหน่อยวันเนี้ย
แต่ขออีกทีนึงคือไม่เอาหัวทิ่มแล้วนะสัน เอา
มันสุดเอื้อม
<laughs> ตกกระจายใจช็อกแป๊บนึงเมื่อกี้
ตัวใหญ่จัดเลยแบบ ท่านผู้ชมเอ้ยเสียดายมากเลย
มันเกิดขึ้นไวมาก ในคลิปทุย
มันอาไม่มีตัวมันจงไม่มีตัวเดียวหรอก
มันจะเข็ดไหมสันปะนินอ่ะ
มันไอตัวนั้นเข็ดไปแล้วเหลือรอตัวอื่น
อืมแต่เมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่ามันคงไม่มีตัวเดียวหรอก
ตลอดเฮ้ยสันตะเพียนปะเนี่ย สันตะเพียนเลยอ่ะ ตะเพียนจริงๆ
<laughs> ยกเหมือนไม่น่าอยู่เลย
ได้เลยค่ะทุกคนตะเพียนขาวนะคะไงเป็นไง
ยกเหมือนไม่น่าอยู่เลย
เป็นไงไม่เกี่ยวหรอก
เอาเร็วๆ
เอาอีกเอาอีกไปค่ะทุกคนตัวเดียวเราเลิกละพอละ นี่ตะเพียนเลยอะสัน โอเคค่ะทุกคนพอละ ตัวเดียวพอแล้วค่ะ
เอาครับพี่ๆนะทุกท่านนี่ผลงานของเรานะครับใช้เวลาตกไม่นานและไม่ได้ตั้งใจตกด้วยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับไปเจอปลาหลายๆอย่างแต่เสียดายหลุดหมดแล้วก็เจ็บตัวอีกแล้วก็ที่ที่หยามที่สุดคือปลานิลเลยนะครับทำผมหยามมากๆเลยนะอ่ะด้วยการเสียเวลานะครับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะครับสวัสดีครับผมอืม
อืม อืม
เฮีย